สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็ อยู่ว่างๆมีเวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็เลย คิด อะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่งนะครับ ก็เลยคว้าโทรศัพท์มาทำคลิปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ผมจะเล่าดีกว่า ผมจะเล่า เกี่ยวกับ ด้านมืดนะครับของเรื่องอาวุธปืนนะครับ ที่เป็นปืนที่มัน ผิดกฎหมายกึ่งๆจะพยายามมีคนพยายามจะทำให้มันถูกกฎหมายนะครับเพราะนั่นก็คือปืนสวมทะเบียน นะครับ ก็ ไอ้ปืนสวมทะเบียนเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ ในยุคใหม่ๆเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ปืนใหม่ปืน ยุคใหม่ที่เป็นโพลิเมอร์อะไรพวกเนี้ยก็ เลขประจำปืนมันไม่สามารถที่จะขูดลบแก้ไขได้ ตรงนี้ก็จะ น่าห่วงน้อยลงไปนะครับ ว่าปืนที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นปืนสวมทะเบียน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปืนสวมทะเบียนจะเป็นปืนรุ่นเก่าๆนะครับ ปืนยุคเก่าๆ พวกปืนเหล็กล้วนอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ทำกันได้หมดนะครับ แต่จะทำได้เนียนหรือไม่เนียนเนี่ยตรงนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ปืนที่มีปัญหามากที่สุดคือปืน ปีเปิดนะครับ ปืนปีเปิดจดทะเบียนปืนเถื่อนนะครับ2501 2518 2519อะไรพวกนั้นนะจะเป็น ปืนที่มีปัญหาเรื่องสวมทะเบียนเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับ พวกนั้น สวมแล้วดูยากนะครับ สวมแล้วมันมองยาก ถ้าเกิดว่า ไม่คุ้นเคยไม่มีความรู้เรื่องปืน พอมากพอเนี่ย โอกาสพลาดเนี่ยสูงนะครับ ในปืนสวมทะเบียนเขาสวมกันยังไงนะครับ ก็คือเมื่อ ยุคที่มีการเปิดจดขึ้นทะเบียนปืนเถื่อนนะครับ เอาปืนเถื่อนมาเปิดให้ขึ้นทะเบียนได้มา ออกป.4 เลยอะไรเงี้ยก็ ในยุคนั้นนะครับก็ มีปืนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็บางกระบอกก็ถูกขูดลบหมายเลขไปแล้ว บางกระบอกก็ยังเป็นหมายเลข เดิมนะครับ แต่ว่าไม่มีหมายเลขประจำปืนหรือหมายเลขกทหมายเลขอะไรพวกนี้นะครับเขาก็มาเปิดจดแล้วก็ไปตอกเลขคุมนะครับ จังหวัดขึ้นเอาขึ้นไปที่อำเภอต่างจังหวัดก็ขึ้นไปที่อำเภอได้ทุกอำเภอนะครับ ส่วนในกรุงเทพก็ ตอนนั้นผม จำไม่ได้ละนะฮะไม่แน่ใจว่าเอาไปขึ้นทะเบียนที่ไหนนะครับ ก็ตามต่างจังหวัดนะก็จะเป็นตามอำเภอต่างๆนะครับ บางกระบอกเนี่ยเขาก็เอา ปืนนะกระบอกเดียวเนี่ยนะแล้วก็ เอาไปขึ้นไปตอกเลขนะครับตอนเช้าเนี่ยเอาไปตอกเลขปุ๊บ แล้วก็เอากลับลงมาแล้วก็ เอามาลบเลขแล้วก็ให้อีกคนนึงเอาไป ออกเลขใหม่ นะครับแล้วก็ตอกเลขเข้าไป แล้วก็เอามาลบเลข แล้วก็เอาไปตอกเลขใหม่นะครับบางที ปืนกระบอกนึงเนี่ยมันเวียน ออกป.4 ไว้หลายใบนะครับส่วนป.4 นั้นน่ะเขาก็ถือลอยไว้นะครับเวลาที่เขาได้ปืน เวลาที่เจ้าของป.4 เขาได้ปืนที่สภาพสวย เพียงพอที่จะเอามาสวมเอามาลงทะเบียนอันนั้นนะเขาก็ เอามาตอกเลขเข้าไปนะครับก็ ทำกันเยอะนะครับต้องยอมรับว่าทำกันเยอะแล้วก็ มันมีปัญหามากๆเลยนะฮะในเรื่องปืนสวมก็ถ้าเกิดว่า เลขปืนนะครับที่ตอกถูกต้องอะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกปืนพวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ ในกลุ่มปืนมือสอง นะครับอยู่ในกลุ่มปืนมือสอง ต้องดูเป็นนะฮะต้องดูเป็นพอสมควรแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจเนี่ยก็เอาไปให้ทางอำเภอเนี่ยดูก่อนจะซื้อขายนะครับว่าปืนเนี่ยถูกต้องไหมปืนสวมทะเบียนมาไหมเราสามารถที่จะโอนเป็นชื่อเราได้ไหมนะครับ ยุคนี้ผมบอกได้เลยนะว่าเรื่องปืนสวมทะเบียนเนี่ยมันหมดยุคไปแล้วนะครับเพราะว่าการตรวจนะครับของกองพิสูจน์หลักฐานหรือว่า ทาง ปกครองเนี่ยเขาก็ เจ้าหน้าที่ก็ได้รับ การอบรมมานะครับพอสมควรแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเรื่องปืนสวมทะเบียนเนี่ยมันไม่ได้โอนง่ายเหมือนก่อนนะครับหรือว่าโอนไม่ได้เลย เพราะว่า ปืนสวมในยุคนั้นน่ะถ้าเกิดว่าไปถึงกรุงเทพเนี่ยก็โดนยึดนะครับโดนยึดแน่นอนแต่เราสามารถที่จะไปขอ ถามเขาก่อนได้นะว่าปืนเนี้ยสวมหรือเปล่านะครับปืนถูกต้องไหมโอนเข้ากรุงเทพได้ไหมอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถไปตรวจสอบก่อนได้ก่อนที่จะจ่ายเงินให้กับ เจ้าของปืนนะผมบอกอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราจ่ายเงินไปแล้วในการเอาคืนหรือว่าอะไรพวกนี้มันค่อนข้างยากนะครับไปตรวจให้เรียบร้อยก่อนว่าเข้ากรุงเทพได้นะครับปืนถูกต้องทะเบียนปืน ถูกต้องนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง นะครับ นอกเหนือจากปืนที่สวมทะเบียน ในยุคนั้นในยุค ปีเปิดนะครับก็มาถึงยุคหลัง นะครับก็คือมันไม่ทันปีเปิดปี2กว่าสัก10กว่าปีที่แล้วเนี่ย มันมีการทำใบอนุญาต นะครับหรือใบป.4 ปลอมมันปลอมกันออกมาเลยนะครับก็คือเขาหาปืนที่มันถูกต้องเนี่ย นะฮะปืนไม่ใช่ปืนที่ถูกต้องปืนที่เขาขายออกมา อาจจะเป็น ในยุคปืนสวัสดิการ นะครับปืนสวัสดิการที่มันโอนไม่ได้อะไรยุคนั้นนะฮะ ขายออกมาก็คือแล้วก็เอามาทำป.4 ปลอม หรือไม่ก็เป็นปืนที่ มันอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เลขมันยังอยู่ครบนะครับ เลขปืนเลขกทอยู่ครบ ในยุคนั้นการออกป.4 กับการออกป.3 เนี่ยนะครับ เขายังไม่ได้ ลงคอมพิวเตอร์ทั้งหมด มันก็เลยเป็นช่องว่างให้กับ พวกที่ ทำงานแบบเนี้ยนะครับเขาก็ ออกแบบป.4 ปลอมออกมาเลย นะแล้วก็เอามาขายให้กับคนที่ไม่รู้นะครับพอขายออกไปคนที่เอาไปซื้อไปก็ไปออกป.3 นะครับเมื่ออำเภอออกป.3 มาเสร็จ มันยังไม่ได้เช็คในคอมไงในคอมก็ยังไม่มีข้อมูลปืนตัวนี้นะครับสมัยนี้มันแตกต่างไปแล้วมันทันสมัยมากขึ้นมากๆเลยนะครับก็คือป.3 เนี่ยถ้าเกิดว่าปืนไม่มีอยู่ในระบบเนี่ยออกป.3 ไม่ได้นะครับปืนที่ไม่มีป.4 อยู่ในระบบเนี่ยมันออกป.3 ไม่ได้ป.3 มันจะปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์อย่างเดียวไม่มีการเขียนแหละนะครับมันผิดพลาดง่าย ตัวนี้ก็เลย ยุคนี้ผมถึงบอกว่ามันเป็นยุคที่ มันหมดยุคของปืนสวมทะเบียนไปแล้วนะครับไม่ว่าทุกกรณีไม่ว่าจะสวมแบบไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะสวมแบบ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปเนี่ยทุกแบบทุกกรณีนะครับมันหมดยุคไปแล้วคนที่มีใบเปล่าอยู่ บอกตรงว่าอย่าไปทำเลยนะครับ ทิ้งไปเถอะ ไม่มีประโยชน์นะครับอย่าแหย่ขาเข้าไปในคุกเปล่าๆก็ยังมีนะครับทุกวันนี้ยังมีคนที่ถือใบอยู่นะครับอาจจะปืน ในยุคที่ ซื้อสวัสดิการยุคที่โอนไม่ได้แต่ปืนเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินขายไปแล้ว ก็ยังเก็บป.4 ไว้หวังไว้ว่าวันหนึ่งจะเจอปืนที่ราคาไม่สูงแล้วก็ ตรงกับทะเบียนที่มีอยู่แล้วก็จะเอาไปสวมทะเบียนเพื่อที่จะเอามาใช้ต่อนะครับ บอกได้เลยว่าหมดยุคไปแล้วนะครับทิ้งไปเถอะทิ้งไปได้เลยนะครับหรือไม่ก็ จะยังไงก็แล้วแต่แต่ว่า จะทำยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่ามันหมดยุคไปแล้วอย่าหาทำนะครับอย่าหาทำบอก กันด้วยภาษาชาวบ้านเลยเพราะว่าแค่คิดเนี่ยก็ แหย่ขาเข้าไปในตารางข้างหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องโอนไม่ว่าจะเรื่องอะไรไปเดือดร้อนลูกหลานเปล่าๆนะครับเวลาเราตายไปเราไม่อยู่ถึงปืนในยุคที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยมันไม่เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยลองไปยุคลูก นะครับหรือยุคหลานที่เขาจะเอาปืนเราไปโอน มีปัญหาแน่นอนนะครับผมแล้วก็ นั่นแหละอย่าทำให้มันเดือดร้อนลูกหลานเลยนะครับ หมดยุคสวมทะเบียนไปแล้วตอนนี้นะ อ่ะเล่าต่อเมื่อกี้ ถึงตอนไหน เอามาถือใบเปล่าไว้แล้วก็มาสวมทะเบียน นะครับ ปืนมันก็จะถูกขูดลบหมายเลขนะไม่ว่าจะทำให้เนียนแค่ไหนก็ตามอ่ะ เจ้าหน้าที่ดูออกนะครับดูออกง่ายๆเลยง่ายมากด้วยนะเพราะว่าปืน ใน การตอกเลขจากโรงงานมาเนี่ย กับตอนที่มาตอกเองในเมืองไทยเนี่ยไม่ว่าจะวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับยังไงมันก็ดูรู้ว่าปืนกระบอกนั้นเนี่ย มันขูดลบหมายเลขมานะครับปืนมันสวมทะเบียนมายังไงก็ดูรู้ดูออกง่ายๆเลยนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับเจ้าหน้าที่ในยุคนี้นะครับ เพราะว่าเขาก็ได้ไปอบรมได้ไปอะไรมานะครับเจ้าหน้าที่ที่ทำเกี่ยวกับอาวุธปืนไม่ว่าจะต่างจังหวัดก็แล้วแต่นะครับยุคนี้เก่งขึ้นมากยอมรับเลยนะ ก็ ปืนนะครับที่ มันสวมทะเบียนมันครอบมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันหนึ่ง มันอาจจะมีปัญหามาถึงเราถ้าเราโอนเอาไว้หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะเราโอนเอาไว้ อย่างของผมเนี่ย ผม เล่าให้ฟังเลยนะครับอันนี้คือเจอกับตัวนะครับก็คือปืนผมซื้อมามันเป็นปืนปีเปิดนะครับเปิดขึ้นเปิดจดมันซับซ้อนนะซับซ้อนหน่อยนึง ปืนปีเปิดจด มันทันนะครับเป็นปืนลูกโม่นะครับไม่ใช่ยี่ห้อดังอ่ะ เปิดจดปี18ทะเบียนต่างจังหวัดนะครับทางจังหวัดทางเหนือตอนล่างนะ ก็ผมก็โอนมาตั้งแต่ปี61แล้วถามว่าผมตรวจสอบไหมผมตรวจสอบนะครับผมเอาไปที่ กรุงเทพแล้วไปที่วังชยาแล้วนะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าปืนกระบอกนี้โอนเข้ากรุงเทพได้ไหมแต่ผมมาโอนต่างจังหวัดนะแต่ที่ไปถามวังชยาก็คือ เราก็อยากจะรู้ว่าปืนเนี่ย ถ้าโอนเข้ากรุงเทพโอนได้ไหมนะครับก็เขาบอกเขาก็ตรวจสอบตึ๊ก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 ก็โอนได้ผมเนี่ยเสียดายว่าผมไม่ได้เอาขอเอกสารที่ตรวจปืนตอนนั้นมานะครับ เขาบอกโอนได้โอเคเราก็สบายใจก็เอามาโอนที่อำเภอที่ผมอยู่นะครับ โอนเสร็จตั้งแต่ปี61นะเมื่อปีที่แล้วปี65นะครับปลายปีที่แล้ว ทางจังหวัดที่ผมที่ปืน มันมีอยู่เขาก็ส่งหนังสือมาถามที่กระทุ่มแบน เอ่ยชื่ออำเภอไปนะครับ เอ่ยไปแล้วไม่เป็นไรนะครับส่งหนังสือมาถามนะครับก็เลย เรื่องแดงว่าคือมันซ้ำ ปืนมันเลขมันซ้ำกัน กับของที่นู่นนะครับ คราวนี้ มันซ้ำกันได้ยังไงนะครับแล้วทำไมทางวังชยาถึงบอกว่าโอนได้นะครับเพราะว่าในตอนที่อำเภอทางนู้นเนี่ยเขา ลงข้อมูลในคอมพิวเตอร์เนี่ย เลขปืนที่ตอนนั้นที่ใช้เขียนนะครับในปืนปีเปิดปี18เนี่ยป.4 เขาใช้เขียนมัน เขียนไม่ชัดนะครับเลขปืนของผมเนี่ยมันเลข9 9133นะครับ แต่เลขปืนในนู้นน่ะเขา9133เหมือนกันแต่ว่าเขาเขียนเหมือน9333นะครับเป็นเลขไทย เขาก็ส่งข้อมูลส่งต้นขั้วอะไรมาของเขาเป็นต้นขั้วแต่มันคนละขนาดกับปืนเราด้วยนะฮะ เขาส่งมาให้อำเภอดูผมก็ดูเอกสารโอ้สวยละอย่างนี้ไม่รู้ว่า ทางปืนที่ของผมเนี่ยผมก็เช็คไล่ไป คนแรกเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาอาจจะไปเล่นแร่แปรธาตุอะไรมาสักอย่างปืนมันก็เลยเลขมันก็เลยตรงกันทีนี้เขาลงในคอมพิวเตอร์นะครับ ลงเป็น9333ปืนผมมัน9133มันก็เลยโอนมาได้ตั้งหลายมือนะครับโอนมาไล่มาได้หมดเลยนะจนมาถึงตัวผมเนี่ยก็ไล่มาได้หมดว่าโอนมาคนนี้นี่นี่นะครับ4ทอดนะครับ4ทอด5ทอดเลยก็ โอนมาได้ตลอดนะเพราะว่าเลขในคอมนะมันไม่ซ้ำกันแต่ว่า พอ ทางจังหวัดนั้นอะ ปืนที่ต้นขั้วของปืนใน9133ที่เป็นปืนอีกขนาดปืนอีกแบบนึงเลย นะครับเขา เจ้าของเสียชีวิตนะครับลูกชายก็เลยจะมาโอน มรดก ขอโอนมรดกนะครับก็เลย พอคีย์เข้าไปในคอมเขาก็ออกป.3 ไม่ได้เพราะว่า เลขมันไม่ตรงนะครับเลขมันก็มาซ้ำกับของผมก็เลยเขาก็เลยต้อง แจ้งกับทาง กรมการปกครองแล้วก็แจ้งมาทางอำเภอของผมเนี่ยก็เลย นั่นแหละโปเชนะครับซวยไปก็ยังไม่รู้ว่า เรื่องปืนของผมเนี่ยมันจะจบยังไงนะครับแต่ว่าก็คง ก็ยังไม่รู้ <laughs> นะยังไม่รู้ยังเดาไม่ถูกว่าจะจบยังไงผมก็ถามพยายามสอบถามทางข้างในทางวังชยานะครับที่เขา รับเรื่องเขาก็ยังไม่สามารถรู้คำตอบก็ให้ผมเอาปืนไปตรวจก่อนแล้วก็ยังไงค่อยว่ากัน นะครับไอ้ปืนเรื่องปืนของผมเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันจบยังไงมันอัปเดตยังไงเนี่ยผมจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็อันนี้มายกตัวอย่างให้ฟังซึ่งมันก็เจอกับตัวเองเลยนะครับเจอกับตัวเองว่าปืนมันเลขมันดันซ้ำกันเลขดันเหมือนกันเนี่ย มันเป็นปัญหานะครับ ก็อยากจะเช็คให้เช็คก่อนนะครับซื้อปืนมือสองถ้าเกิดเรายังไม่คุ้นเคยกับเลขปืนมากพอนะครับปืนมันสวมมาไหมเลขมัน โอนไปแล้วอนาคตมันจะมีปัญหาไหมเนี่ยถามทาง อำเภอที่เชี่ยวชาญก่อนนะครับถ้าไม่แน่ใจก็ไปขอตรวจที่วังชยานะครับที่นั่นจะ มีเจ้าหน้าที่ที่ เขา รู้เรื่องเลขปืนมากที่สุดนะครับแล้วชำนาญแบบ เรียกได้ว่า 100% เลยนะครับก็ อยากจะฝากไว้นะครับแล้วก็ สรุปนะครับในคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝาก เพื่อนๆที่เล่นปืนนะครับ ปืนสวมทะเบียนนะครับ ปืนครอบปืนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ มันไม่ถูกต้องอ่ะ นะครับหมดยุคแล้วนะครับมันหมดยุคไปแล้วที่จะเล่นนะครับที่จะไปแก้ไขคุณลบหมายเลขทะเบียนแล้วสวมเหมือนสมัย 20-30 ปีที่แล้ว มันทำไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ในปืนยุคที่สวมเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วในปัจจุบันนี้ถ้าเอามาโอนมีปัญหานะครับมีปัญหาแน่ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพนะครับในกรุงเทพนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับถ้าเอาไปตรวจ ก็อาจจะซวยเลยก็ได้นะครับก็อาจจะถูกริบนะครับ ก็ที่สวมเอาไว้แล้วมันก็หมดยุคแล้วหมดยุคที่จะเล่นนะครับหมดยุคที่จะ มา เอามาโอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันไม่สามารถแล้วไม่สามารถที่จะโอนได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับที่ มีอยู่จะ ทำอย่างไรต่อไปอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้มันสวมไปแล้วแล้ว ผมก็ไม่รู้อะไม่รู้นะครับ ก็ลองดูนะครับ คลิปนี้ ก็คงจะ ได้ประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆนะถ้าซื้อปืนเนี่ยก็ ซื้อปืนที่เราไว้ใจได้เรารู้ประวัตินะครับปืนที่ซื้อเราซื้อปืนที่เขาเป็นมือสอง ออกจากร้านเลยมือเดียวเนี่ยอันนี้ปลอดภัยนะครับค่อนข้างที่จะปลอดภัย 100% ถ้าเป็นปืนมือสองนะครับแต่ถ้าเป็นปืนใหม่เนี่ยไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวเลยนะครับสบายใจที่สุดเลยนะ ถ้าเป็นเล่นปืนมือสองนะของผมที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่า มันถูกนะครับผมเห็นว่ามันราคามันค่อนข้างถูกก็ซื้อมาแล้วมาซ่อมอีกนิดหน่อยนะครับ แล้ว ก็ใช้มาจนเนี่ย 3-4 ปีก็มาแจ็คพอตกับตัวเองนะครับ นี่แหละเห็นแก่ของถูกนะครับก็ ต้องรับ เคราะห์ไป <laughs> ถ้าเกิดมันอัปเดตว่าปืนมันจะต้องยังไงต่อไปนะครับจะต้องทำลายจะต้องอะไรหรือว่า มันออกมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังเผื่อว่าเพื่อนๆไปเจอกรณีแบบของผมเนี่ยจะได้ หาทางออกได้ถูกนะครับจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะทำไงต่อไปอ่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะไปมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆที่เล่นปืนแล้วก็มีปืน มีใบทะเบียนเปล่านะครับมีปืนที่สวมทะเบียนเอาไว้ ไม่ว่าจะรู้หรือว่าจะไม่รู้ก็ตามนะครับไปสังเกตปืนของตัวเองแล้วก็ที่มีอยู่ก็ อย่าไปโอนให้มีปัญหานะครับต่างจังหวัดนะครับเมื่อก่อนนี้ ปืนสวมก็จะไม่เข้ากรุงเทพนะครับไปโอนต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนู่นนี่นั่นแต่ว่าห้ามเข้ากรุงเทพนะมันก็คือปืนสวมทะเบียนนั่นเอง ก็หมดยุคแล้วนะครับหมดยุคแล้วหมดยุคไปแล้ว คนที่มีอยู่ก็ระวังให้ดีถ้าเกิดวันดีคืนร้ายนะครับเราถูกตรวจนะครับโดนจับ โดนจับพกพาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปืนจะถูกส่งไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับเขาจะแทงมาว่าปืนเราเนี่ยขูดลบหมายเลขทะเบียนนะครับเลขปืนไม่เดิมอันนี้เรา ก็ต้องถ้าเขา ให้ดำเนินคดีต่อไปก็ต้องดำเนินคดีต่อนะครับก็จะโดนข้อหาขูดลบหมายเลขทะเบียนแก้ไขหมายเลข ปืนหรือว่า ใช้เอกสารราชการ ปลอมนะครับ ก็อันนี้ก็เล่า ด้านมืดให้ฟังก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับด้านมืดของปืนมือสองนะ นึกไม่ออกแล้วนะครับวันนี้ก็ด้นสดนะผมด้นสดทุกคลิปนะครับ เล่ากันสดๆทุกคลิปบางทีก็ อยู่ว่างๆก็คว้าโทรศัพท์มาก็ มาอัดคลิปเลยนะครับไม่ได้อาจจะไม่ค่อยได้มีการเตรียมตัวนะครับตัดต่อก็ไม่เป็นนะแต่ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากแล้วก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ